เสร็จยังเนี่ย
อ้าว สายแล้วเหรอโอเค มัวแต่เตรียมตะเกียงอยู่วันนี้ <laughs> แว่นอาจจะใหญ่สวัสดีครับผมวันนี้ผมมีเต็นท์ตัวใหม่นะครับจะมานำเสนอเพิ่งของเพิ่งจะเข้ามาเลยนะครับผมพอดีมีมีพี่ท่านหนึ่งเขาฝากสั่งมาเขาลองของอยู่วันนี้แว่นก็ใหญ่เดี๋ยวถอดแว่นก่อนดีกว่าเพราะรำคาญแว่นแล้วก็ตะเกียงอันใหญ่ด้วยเดี๋ยวผมเอาตะเกียงออกก่อนดีกว่า เพื่อความแบบเดี๋ยวผมให้ดูเต็นท์วันนี้ ตะเกียงอันนี้เป็นตะเกียงแบบตะเกียงตะเกียงแบบอะไรดีอะ เนี่ยตะเกียงเนี้ย นี่ตะเกียงยี่ห้อนี้ ก็มาแขวนให้หนักตัวนี่แหละอ่ะมาเดี๋ยวเราตามมาดูกันเดี๋ยววันนี้จะแกะแบบ แกะสดๆเลยนะครับนี่ครับกล่องมาดูกล่องกันก่อนครับ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากก็ตื่นเต้นมากก็ตื่นเต้นมากเลย <laughs> ตกใจก็ตากล้องตกใจ <laughs> ตากล้องเป็นตากล้องขำเป็นบ้าหรือเปล่านี่ครับเดี๋ยวผมเปิดไฟนี่กล่องเขียนหน้ากล่องเลยนะครับว่า เต็นท์บนหลังคารถนะครับเนี่ยกล่องเขียนนี่เลยเต็นท์บนหลังคารถผมแปลให้นะครับ อ่านี่กล่องก็เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นโรงงานอีกโรงงานหนึ่งนะครับที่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 เป็นแบบ ที่เป็นโรงงานเดี๋ยวแกะไปพร้อมกันเลยเดี๋ยวผมเริ่มแกะแล้วอ่ะแกะเลย นี่ เป็นไกลเหมือนเปิดกระสอบเลยนะวันนี้ผมก็มาแบบชุดลูกเสือถ้าอ้วนอีกนิดนึงผมใส่ชุดไม่ได้เลยนะเนี่ย เพราะลูกเสือก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตอนนี้ก็แกะออกมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ห่อพลาสติกมาแบบนี้นะครับก็เหมือนเต็นท์ทั่วไปธรรมดานี้โซฮอครับเดี๋ยวผมจะทำการแกะพลาสติกออกกันนะครับนี่พลาสติกพลาสติก นี่ขออนุญาตแกะนะครับท่านพี่เจ้าของ นี่นะครับเดี๋ยวมาเปิดดูว่ามันมันตัวนี้มันเป็นยังไง นี่นะครับแกะออกมาก็โอ้โหเป็นลักษณะนี้ นี่ก็เหมือนกันเลยนะครับจุดล็อกเหมือนกันเลย อันนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมอลูมิเนียมทั้งตัวครับ เนี่ยครับ นี่เราก็ปลดล็อกอย่างนี้ออกมากึ๊ก เดี๋ยวเราทำการเปิดแล้วนะครับ กึ๊กนี่เปิดอย่างนี้แล้วเราก็เอานี่ออกหน่อยนึงอ่ะเดี๋ยวดูให้ฝาดูฝาบนครับ อันนี้ก็แกะ ตัวแรปออกแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ลูกเสือแกะออกมาแล้วอันนี้ก็มีสองฝั่งเลยนะครับอันนี้ ฝั่งนี้แล้วก็เป็นที่ดึงปกติเนี่ยไออันสามเหลี่ยมธรรมดามันจะเป็นเหมือนเป็นเหล็กเนาะอันนี้เนี่ยเป็นอีกโรงงานหนึ่ง แล้วก็เปิดเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการเปิดแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวเกี่ยวบันไดนะครับผมคิดว่าบันไดกว้างขนาดนี้เลยเหรอ ไม่น่าจะใช่ไม่ทราบเหมือนกันอ่ะเปิดเลยดีกว่าเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับเปิดแล้วนะครับ เป็นสีเทา โอ้โห สวยงามเกือบติด นี่นะครับรูปทรงก็เป็นโอ้โหนี่ ดีเซลเหรอช่างช่างกล้องหัวเราะ ก็เป็นถุงห่อมาแบบนี้นะครับถุงนี่ถุงอย่างแบบอย่างหนาเลยเดี๋ยวเรามาแกะบันไดกันดูว่าบันไดสีอะไร โอ้บันไดสีดำนะครับ ห่อ แรปมาอย่างดีแล้วก็ปิดเข้าไป มีอะไรอีกไม่มีอะไรละอ่ะ โหถุงห่อบันไดนี่แบบ เป็นอย่างนี้เลยนะครับถุงห่อบันได นี่ถุงห่อบันได ไม่รู้จะเอาบันไดไปไหน <laughs> ไม่รู้จะเอาบันไดไปไหนทำอย่างนี้ให้เลยทั้งที่บันไดก็เก็บอยู่ในนี้ อันนี้ก็เป็นถุงใส่อุปกรณ์น่าจะเป็นพวกสัมภาระรองเท้าแล้วก็อะไรต่างๆก่อนขึ้นเต็นท์อย่างแน่นอน น่าจะเกี่ยวไว้ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะตรงนี้มั้ง ตรงนี้หรือตรงนี้ ได้เหมือนกันอ่ะตรงนี้ก็ได้ นี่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 ท่านผู้ชม ถุงก็เป็นผ้าหนังเลยนะครับเนี่ยเป็นผ้าหนัง เป็นผ้าหนังเลย อ่ะ แล้วก็มีก้านเหล็กมาให้นะครับเหมือนปกติเลยเหมือนกับเต็นท์ธรรมดาแต่ซองอาจจะ ดูแบบ เป็นซองหนังนะครับ โดยรวมเอาไปนอนก็เหมือนเหมือนกัน ก้านนี้ไม่ใช่เป็นสีดำของผมอีกโรงงานหนึ่งเป็นสีดำอันนี้ยังเป็นสีเงินอยู่ แต่บันไดสีดำแล้วก็เสียบตรงนี้อันนี้คำรูน่าจะเสียบเข้าไปในนี้ นี่เสียบเข้าไปในนี้ ใช่ละเสียบเฉียงหน่อยสี่ห้าองศารู้สึกว่าผมเริ่มหนักหนักไหลไปนิดนึงนะ บันไดหนักเนี่ยคือเขาให้บันไดมาให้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 เราทำอย่างนี้แหละผมคาดว่านะ ต่อไปแล้วก็เอาเอานี้ลงเชือกก็ทำมาเหมือนกันเลยเหมือนโรงงานเก่าที่ผม อีกโรงงานหนึ่งเลยที่ผมเอ่อ เอาของเข้าไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมเกี่ยวนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบๆกัน ว่ารอบๆเขาจะเป็นอย่างประมาณไหน เออขนาดนะครับของเขาก็สองเมตรสิบเหมือนเหมือนกันกับตัวเอ่อ ตัวสามเหลี่ยมธรรมดานี่ก็เป็นประมาณนี้ เชือกก็ประมาณนี้อ่ะ ผ้านี้จะเป็นผ้าดำ แล้วก็แยกออกมาจากชิ้นตรงนี้จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้โชคอยู่ด้านในนะครับด้านในแบบติด ติดพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ ท่านท่านตากล้องครับท่านมาดูนี้โชคจะอยู่ด้านในแบบแนบตรงนี้นะครับ ที่นอนโอ้โห ที่นอนที่นอน คลิปนี้อาจจะนานหน่อยครับผมอาจจะต้องละเอียดนิดนึง เดี๋ยวให้ดูส่วนตรงนี้ก่อน ด้านบนก่อนดีกว่า ลูกเสือพาดูนี่อุปกรณ์การเก็บของเป็นผ้าแบบ ripstop ตรงนี้เลยนะครับเก็บของใส่ตรงนี้ก็เป็นช่องใสๆทำให้แบบดูเก๋ไก๋ เดี๋ยวเอาของมาใส่ให้ดูนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับนี่ อ๋อรู้แล้วตรงนี้ช่องใสเพื่ออะไร แม่นอนดูหนัง iPad นี่ตรงนี้ นี่นอนนี่นี่เรียกเคลียร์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 โทรศัพท์ได้ ฮันแน่ ฮันแน่นี่ฮันแน่ ดูโทรศัพท์ได้นอนดูจากตรงนี้ได้เออสงสัยจะเป็นเหตุผลนี้ อ่ะโอเคต่อไปก็ ตัวนี้ ต่อไปก็เป็นเรื่องของที่นอนโอ้โหผมบอกได้ <laughs> ผมบอกได้เลยว่าที่นอนอันนี้ มันเป็นอีกแบบหนึ่งเลย มันเป็นแบบว่าที่นอนมันเป็นแบบ เหมือนแบบมันมันหนานุ่มอ่ะ อันนี้เดี๋ยวดูให้ให้ดูนี่นะ ให้ดูมัน ข้างล่างนี่เขาเป็นเหมือนผ้าแบบ ผ้าเหมือนผ้าสี่ร้อยหกสามร้อยยี่สิบดีเลยอ่ะ มันหนานะเนี่ยเหมือนผ้าหกร้อยดีอะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่เขาหุ้มอย่างนี้มาเลย นี่ปูพื้นเป็นอลูนะครับ อ่ะแล้วก็ปิดลงไป เนี่ยครับ ช่องนี้อ๋อตรงนี้โชกโชก นี่กลไกของเขา อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นตัวดึงเต็นท์นะครับอันนี้เราละเอียดนิดนึงผมเริ่มหนักไหล่แล้วตอนนี้
ดีแต่หน้า
อ่ะ นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นกลไกเดี๋ยวผมจะเปิดตรงนู้นให้ดูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเอาไอ้บันไดลงก่อนนะโหเพราะว่าหนักมากเลยเขามาทำมาให้เราแบบ สะพายไหล่ไง ผมก็เลยต้องสะพายไว้เดี๋ยวกลัวว่า อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่มีไฟ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดซิปตรงนี้ให้ดูนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี ครับขอโทษครับนี่ครับ ไฟต่อ แอล อี ดี แต่ปลั๊กไฟ หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาปลั๊กอีกทีนึงก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้ให้ดูนะครับ ฮะแน่ ฮะแน่ นี่ ฮะแน่ นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเปิดดูส่องส่องส่องสัตว์ได้ครับผมเดี๋ยวเราลองปิดไปชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เปิดรับลมได้นิดนึง อันนี้ปิดก่อนครับ ฮะแน่ นี่ เออเหมือนจะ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 ดีหน่อยนะครับเดี๋ยวผมลองเทสก่อนไม่ใช่เต็นท์แม่งล้มหรอครับ ฮากริบเลยนะครับ ผมลองที่นอนนุ่มครับอันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะที่นอนมันจะ อันนี้มันราคามันจะไม่ใช่ราคาที่ที่ที่ผม ที่ผมเอามาอยู่นะครับมันจะเป็นอีกราคาหนึ่งอันเนี้ยมีการต่างกันนิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะเกี่ยวมาอย่างเงี้ยครับ เขาจะเป็นอันเนี้ยเขาจะเกี่ยวมาเลยเนี่ยครับเนี่ยถ้าเห็นเนี่ยครับตรงเนี้ย เนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วก็น่าจะแพงก้านนี้ด้วยแหละครับเนี่ยที่แพงอ่ะผมว่าแพงก้านเนี่ย แล้วโชคเขาก็หลบหลบมานอนเนี่ยไม่โดนนะครับเดี๋ยวผมจะลองนอนให้ดู เดี๋ยวลูกเสือจะนอนลองนอนให้ดูนะ เฮ้ย โหบายว่ะ เฮ้ย เออบายว่ะนอนดูหนังตรงเนี้ยดูจองเนี้ย เฮ้ยได้ว่ะถ้าถ้าสมมุติว่าเราจะนอนฝั่งนี้ กูจะจะล้มปะวะ อ่ะเดี๋ยวต้อง เฮ้ยได้ว่ะฝั่งนี้ก็ได้นะ แต่มันไม่ใช่หรอกมันไม่ถูกลักษณะแน่นอนฝั่งเนี้ย ผมว่าฝั่งนี้ไม่ถูกลักษณะเพราะว่า เก็บของแล้วมันต้องมาเก็บตรงนี้ นี่ต้องประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนนะอู้แว่นหล่น ที่นอนค่อนข้างที่จะหนานะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่าที่นอนมันหนาเท่าไหร่เดี๋ยวขอขออนุญาตใส่แว่นนะครับอาจจะมีสาระและปนไร้สาระไปหน่อยนะครับมันไปซีเรียสแบบสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเต็นท์กันมันไม่ใช่ครับผมเดี๋ยวเอาต้องแบบสบายๆ <laughs> อ่ะเนี่ยครับ อ่าเนี่ยนุ่มนุ่มนุ่มเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาวัดกันนะครับว่า คือต้องไปเห็นของจริงอะครับเราจะรู้ว่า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 ลักษณะเขาเป็นยังไง ส่วนข้างในเต็นท์นะครับเนี่ยตากล้องมาดูนี่หน่อยครับ ผ้าตรงนี้เขาก็จะแบบเหมือนมันๆหน่อยครับเนี่ยครับ ผ้าเนี้ยเขาเหมือนแบบเคลือบแบบเคลือบอะไรมันๆไว้อะครับ เนี่ยครับเอานิ้วผมไม่หายไปไหนวะอ้าวนี่ เนี่ยผ้าเนี้ยเขาจะเหมือนมันจะมันๆนะครับ ใช่ใช่ เดี๋ยวเรามาวัดที่นอนให้ดูนะครับ ว่าที่นอนเนี่ยเขาหนาเท่าไหร่ ฮึบฮึบ ฮึบ นี่ เจ็ดเซนครับ เจ็ดเซนไหม เจ็ดเซนครับเจ็ดเซนเจ็ดเซนที่นอนหนาเจ็ดเซน เห็นหมดแล้วนะครับแล้วข้างในนี่เขาก็ เนี่ยครับเขาเป็นแบบ มีแบบตรงนี้มาด้วย มาดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นคานดำอย่างนี้นะครับ โหนี่กี่นี่คานดำแล้วตรงนี้ก็จะมี เนี่ยครับอันนี้เป็นคานดำ คานก็เหมือนปกติทั่วไปเลยครับ เห็นลองเห็นนะครับคานดำเห็นเห็น เนี่ยครับ อุปกรณ์การติดตั้งน่าจะอยู่ในนี้นะ เดี๋ยวผมขอดูอุปกรณ์การติดตั้งอีกทีหนึ่งก่อน คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ นี่อุปกรณ์การติดตั้งอยู่นี่ครับเป็นถุงดำด้วย เดี๋ยวลองแงะแงะออกให้ดูอ๋อปลั๊กไฟอยู่นี่นี่ปลั๊กปลั๊ก เสียบอันนี้ก็เสียบเดี๋ยวเทสเลยดีกว่า นี่อันนี้นะครับเราก็กดนี่เลยอันนี้ไฟหรี่ นี่แรงขึ้นไปอีกหน่อย อันนี้แรงสุดเลยอันนี้ดับหรี่ แรง แรงสุดนี่ ก็จะสว่างประมาณนี้ เอ้ยตรงนี้เปิดได้ด้วยอีกต่างหาก ตรงนี้ช่องเดี๋ยวต้องขึ้นไปเปิดก่อน เดี๋ยวผมขึ้นไปเปิดให้ดูนะครับ ตรงนี้เปิดได้ด้วยนะครับ นี่ช่องนี้เปิดได้ด้วย อ่ะนะ ให้เปิดทำไมวะเนี่ย
ระบาย
เออระบายอากาศนะอ่ะระบายก็ระบายตรงนี้ก็ระบายอากาศได้อีกหนึ่งอีกหนึ่งช่อง แล้วก็อ่าปิดได้ ก็ กันน้ำปกติ โอเค วันนี้ก็เพียงพอนะครับกับการ รีวิวแบบเต็มที่ บันไดบันไดดำ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ติดตั้งก็เหมือนทั่วไปก็มีชิ้นงานตรงนี้แล้วก็มี มีอันนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวปิดท้ายรางอันนี้ปิดท้ายรางอาจจะงงโอ้นี่ให้เป็นสีเหลืองเลยโดดเด่น
อุ้ยเหี้ย
ไอเซลไอเซลเกะกะเนี่ยครับปิดท้ายรางคือคือปิดตรงนี้ เนี่ย
ไม่ให้ลมดัน
ไม่ให้ลมเข้าสวยงามอะครับเนี่ยปิดปิดท้ายรางไว้ตรงนี้ให้เป็นสีเหลืองเลย อันนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวพี่เขาก็จะมารับอีกทีนึงอะครับตัวนี้สวยสวยสวยจริงที่นอนอะไรก็ค่อนข้างที่จะหนาไม่ใช่ค่อนข้างคือหนาเลย หนาเลยทีเดียว สรุปคร่าวๆวันนี้ก็จบแล้วนะครับกับการรีวิวตัวนี้เจ้าตัวนี้นะครับคือก็ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ น่าใช้แต่ราคามันก็ ราคาก็ตามนั้นแหละครับ อันนี้ หนักครับตัวนี้คาดว่าจะหนักอยู่ประมาณเก้าสิบกิโลผมคาดว่านะครับ ก็ สวยครับ สวยเลยนะครับ ให้ดูภายในอีกทีนึงตากล้องให้ดูภายในเยี่ยมชมภายในอีกทีนึงเนี่ยผมให้ดูรอบๆนี้ก็เปิดไฟอยู่ ก็สวยเลยผ้านี้ก็เป็นผ้าหน้าก็เป็นผ้าสีดำมันค่อนข้างที่จะแบบดูแบบแข็งแรง เนี่ยครับเดี๋ยวก็รออ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในบทหน้านะครับกับ ลูกเสือซึ่งไม่ใช่รอเรือนะครับรอลิงลูกเสือครับไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเสือ โอเคจนกว่าจะพบกันใหม่กับ การรีวิวเต็นท์ของผมนะครับที่แบบงงๆแล้วก็นานๆแล้วก็ดูแบบแต่ตอนนี้ละเอียดละเอียดไม่ผมก็จริงๆผมอยากเอาติดขึ้นรถนะแล้วไปรีวิวตามอุทยานอะไรเงี้ยแต่ ด้วยเวลาของผมผมต้อง ไปทำงานแล้วก็ไปรับลูกอีกห้องเข้าออฟฟิศด้วยถ้าเกิดพี่พี่พี่ท่านจะรู้ว่าผมทำงานสองที่ผมทำงานอีกที่หนึ่งด้วย อ่ะให้ไปดูด้านหลังด้านหลังดูยังไม่จบสักทีเนี่ยด้านหลัง อ่ะโอเค ตัวนี้ก็น่าจะเสริมคานต่อเข้าไปได้อีกอ่ะ โอเคจบเลยดีกว่า ไปละจนกว่าจะพบกันใหม่ ซอฟ